สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ งานวัดทีไรนะคะ จะมีงานป่าโป่งเนาะ อ่าเป้าป่าโป่ง
อ่า ดอกเดียวได้เลยครับดอกเดียวได้เลย
วัดงานวัดนะคะ
เลือกเลยครับเลือกเลยเลือกดอกเดียวได้เลย
ไม่ได้มาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้นานแล้ว
ดอกเดียวไปหน้านั้นนะเป็นแดงนะสุดหล่อนะ เราเลือกเลยครับสุดหล่อ
ป้าผู้คนนะคะเหมือนงานพระธาตุพนมเนาะ แน่นมากเลย มาพร้อมทีมงานนะคะ มาเยอะเหมือนกันเนาะ โอ้โห เสื้อผ้าก็สวยสวย โอ้แสงสีเนาะ เยอะมากเลยนะคะ เครื่องประดับประดาก็มีเยอะ นานแล้วไม่ได้มาเที่ยวงานวัดแบบนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ โอ้ชิงช้า อาหารทะเลก็มีเยอะนะคะ โอ้เกาลัดก็มี อืม กับข้าวกับปลายิ่งเพียบเลย
อ่ายังยังรอพ่อแม่พี่น้องอยู่ ตรงนี้นะครับ
โอ
อ่าเสียด้ายนะครับเสียเท่าไหร่ก็ยับใส่นะครับก็เชิญล้วงได้นะครับล้วงไหจ้าล้วงไหนะฮะมาเด้อผู้ใดอยากจกไหมาทั้งที่พี่น้องนะครับอ่าจกแค่ยี่สิบบาทนะครับรางวัลใหญ่เราได้นำบรรจุลงในไหเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ารอพ่อแม่พี่น้องมาจกจกแค่จะจกคือพี่น้องให้ลูกเบิ้งให้คำเบิ้งนะครับแต่ว่าอย่าบีบเด้อนะครับลูบได้คำได้นะครับอ่า ห้ามบีบนะครับไม่งั้นไข่แตกนะฮะอ่าเพราะว่า รางวัลอยู่ข้างในนะฮะ อ่ารีบเร่งเร็วไวนะครับรีบเร่งเร็วไวนะฮะตอนนี้ ไห เริ่มจะ มีคนล้วงเยอะแล้วนะครับอ่า อ่าผู้ลงทุนนะครับโอ้ยไม่อยากสวยดอกว่าท่านนะฮะพออยากจกพออยากจกนะครับสามารถจกได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับจกน่าจะจกคือให้ลูกพร้อมนะครับให้คำพร้อมนะครับ เพื่อว่ามันจะได้รางวัลใหญ่ครับก็จะจกก็ขอคือจกแต่ว่าถึงมันก็แรงที่พี่น้อง แต่จกแล้วต้องลูกพร้อมต้องคำพร้อมนะครับ
อาเดิน
ดูอะไรพี่เจ้ยเรา
ไม่รู้ไปดูอะไร เพราะว่ามันเยอะเนาะ เยอะมากเลยนะคะ โอ้ น้ำมะพร้าว น้ำลำไย ไปดูวงหมอลำบ่ดนตรีบ่
เด็กๆเขากินอะไรไม่รู้ว่าเขากินกันแล้ว
มีอะไรที่ซื้อกัน เพราะว่า กับข้าวกับปลาก็เยอะ ไป โอ้ ปานไม่รู้เขาชอบ ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย
เจมเห็นนี่ชอบเลย
<laughs> เหมือนมางานธาตุพนมเลยเนาะ
ใช่
โอ้เดอะวัน
เหมือนกันแต่ว่า ไอ้นั่นหน่อย
โอ้ ผู้คนก็ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่
เขาเขาบอกว่ามันมีอะไรนะเขาบอกมีงาน
มัน โอ้
ไม่งั้นก็คนเต็ม
คนเต็ม นะคะ นี่แหละของเด็กเล่น ม้าหมุน นี่นะคะ ชิงช้าชิงช้าสวรรค์นะ ทำไมมันว่างเปล่าไม่มีคนขึ้นเลย บัตรจองตั๋ว รถราง ดูรถรางก่อน โอ้ ถ้ามีลูกๆหลานๆก็พามาเล่นนี่แหละเนาะ นี่แหละสวนสนุกนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนสนุก มาแล้วนะคะ ลูกๆหลานๆเล่นสนุกกัน นี่จะเป็นม้าโยก โอ้ ชิงช้าสวรรค์นะคะ จะเป็นม้าโยกม้าย่อง มาแล้วนะคะน้องๆหนูๆ <laughs> มันไม่มีคนนะ เคยขึ้นไหมเคย เคยขึ้นไปเที่ยวงานน้ำตกตาดทองก็มี <laughs> นี่ก็เคยเล่น น้องๆเด็กๆเขาชอบ เคย ในงานพระธาตุพนมไง งานวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีนะคะ เด็กๆก็จะมาอยู่ตรงนี้กัน จะมีวงดนตรีนะคะ เราก็ไม่ ได้ไปดูตรงโน้นเนาะ โอ้ ผู้คนแน่นมากเลย ฝั่งทางนี้ยิ่งเยอะคน โอ้ นี่เป็นเกาลัด ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ เที่ยวงานวัดนะคะ คนเยอะมากเลย ผู้คนเยอะ
สามดอกนะ พี่เลือกอะไรนะพี่เลือกอะไรนะผู้ดอกเลือกเลยนะครับ มาด้านนี้เลยนะมาด้านนี้กันเลยดอกมัดบัวตัวละดอกอะไรนะครับด้านนี้โล่ง
นี่นะคะ ของเล่น
ด้านนี้ดอกเดียวยี่ครับด้านนั้นสามดอกยี่ครับ แล้วแล้วแต่น้องจะเลือกเอาเลยนะดอกมัดบัวกันเลยนะครับด้านนี้กันเลยนะ
<laughs> น่ารักแท้นอนนี่
ผู้ชายเล่นแดงนะผู้หญิงกินโตผู้ชายเล่นแดงนะครับ กินโตเลย
ปลาเป้าปลาโป่ง
นั่นแหละครับนั่นแหละเอาเลยครับ อ่าดอกเดียวเลือกเลยครับ
น้องๆก็ชอบมากเลย ตุ๊กตาตุ๊กตุนนี่เนาะ ตัวใหญ่มากเลย โอ้อันนี้จะเป็นวัยรุ่นเนาะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็เนาะพา เอฟ ซี มาเที่ยวนะคะ งานวัดนะคะ พระธาตุเชิงชุมเนาะ ค่ะไว้เจอกันใหม่ โอ้เวที นะคะเวทีหมอลำ มีงานช้างด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดู เดินแล้ววันนี้มันหนาวนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ